ส่วนที่สกลนครคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุสลดใจแล้วคนขับเก๋งเมาแล้วขับขับชนหมาและไปชนพระ มรณภาพทันทีเลยนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนชนหมาก่อนครับ โอ้โห แล้วพระท่านเดินอยู่ฝั่งซ้าย ชนเข้ากับพระเต็มๆหลวงตาติ่ง หลวงตาติ่งอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์ทรงตระหลุงสามัคคีธรรมถูกชนเข้าเต็มๆและมรณภาพทันที ปรากฏว่าล่าสุดมันมีภาพ ภาพก่อนที่หลวงตาจะถูกชน เพิ่งจะรับบาตรจากญาติโยมเนี่ยครับหลวงตาอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ กำลังรับบาตรจากญาติโยมอยู่ แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยมาจากอีกด้านหนึ่งแล้วชนหมาก่อนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ นี่จุดรับบาตรครั้งสุดท้าย ก่อนที่สุดท้ายท่านจะมรณภาพเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ใกล้เกิดเหตุบอกว่านี่ คือหลวงตาติ่งนี่เป็นที่ศรัทธามากเลยคนนอกพื้นที่นะจริงๆอ่ะแต่มาบวชที่นี่ยี่สิบปีแล้วมารับบิณฑบาตทุกเช้าชาวบ้านทุกหลังรอ
คน
ครับ
ติดไฟแก๊สมาปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊ปุ๊ แล้วก็พงแงกขึ้นมาปุ๊บเห็นหลวงตานอนคว่ำนอนคว่ำอยู่หน้าร้านเลย
ออกมาก็เหตุการณ์ตามภาพเลย
ยังไม่ออกมาตัวผมก็แข็งไปไหนไม่ได้นะสักสองนาที
ตก ตกใจ
ตกใจก็เลยเดินเสร็จแล้วก็เดินไปหาหลวงตา หลังหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วแกก็เดินไปนู่นใช่ชนหมาก่อนชนหมา
ไปสะกิด ครับ
คุณผู้ชมครับคนขับวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฮะ เมาแล้วขับแล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย